ถ้าหากว่า เขาได้มีรายละเอียดออกมาชัดเจนแล้วจะไปกล่าวหาว่าสมเด็จพระสังฆราชมีเจตนาที่จะ ทำร้ายธรรมชโย โดยอคติอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้
ค่ะ
และจะไปปรับอาบัติท่านก็ไม่ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะสมเด็จพระญาณสังวรนี่ผมคิดว่า ไม่น่าจะ มีความผิดพลาดจากอคติ
ค่ะ
ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอคตินอกจากท่านได้รับข้อมูล ทางหนึ่งทางใด ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จ
ค่ะ
อันนั้นก็ช่วยไม่ได้เกินกำลังสติปัญญา
ค่ะ จริงๆก็มีคำชี้แจงจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
อ๋อดีต้องอ่านคำชี้แจงซะด้วย
โหแต่ก็ค่อนข้างจะยาวอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
หรือว่าเราจะเอามาบางส่วนดีคะ
เอาตอนบางส่วนที่พอ เป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ก็ทางด้านของคุณสมชายสุรชาตรีซึ่งเป็นโฆษกของสำนักงานพระพุทธศาสนาได้ขอชี้แจงเหตุการณ์เกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเมื่อปี 2542 หรือกว่า 16 ปีมาแล้วเนี่ยนะคะให้ประชาชนรับทราบข้อเท็จจริง โดยบอกว่าวันที่ 26 เมษายน ปี 42 ค่ะสมเด็จพระสังฆราช ทรงมีพระลิขิต ซึ่งพระลิขิตก็คือข้อคิดเห็นมิใช่พระบัญชาหรือคำสั่งออกมา มีใจความว่า ก็ไล่มานะคะว่ามีใจความว่ายังไงแล้วก็ลงนามมาจากนั้นก็เลยมีการนำพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมของมส. ก็เสนอกันมาว่าตามที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงมีพระดำริแบบนี้นะคะที่ประชุมก็มอบหมายให้กรมการศาสนาเนี่ย ลองไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์และการถือครองที่ดินของวัด ปรากฏต่อมาทางพระธรรมกายก็มีหนังสือ เรื่องการแสดงเจตนาเรื่องที่ดินออกมานะคะ ตรงนี้ อาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดนะคะว่าแสดงเจตนาว่าอะไร
ไม่ต้อง
ก็มีการแสดงออกมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นวันที่ 10 พฤษภาคมปี 42 กรมการศาสนาก็นำหนังสือที่วัดพระธรรมกายเสนอให้กับทางมส.เนี่ยได้รับทราบ ซึ่งมส.รับทราบแล้วก็ให้กรมการศาสนาร่วมกับเจ้าคณะภาคหนึ่งติดตามกรณีอื่นๆให้เกิดผลในทางปฏิบัติโดยมีการพิจารณาค่ะว่าถ้ามีเจตนาโกง จะมีความผิดตามพระวินัย แต่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมีหนังสือแสดงเจตนาคืนที่ดิน แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาเอาที่ดินเป็นของตนเอง อาจจะต้องมาอ่านตรงนี้ค่ะเพื่อให้เห็นว่าแสดงเจตนานี่คืออะไรสิ่งที่แนบมาด้วยก็คือมีหนังสือแสดงเจตนาและสำเนาโฉนดที่ดินมีใจความว่าด้วยมส.จะมีการประชุมตามวาระในวันที่ 10 พฤษภาคมปี 42 และมีเรื่องเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติการถือครองทรัพย์สินของพระภิกษุนั้นอาตมาภาพขอนำหนังสือแสดงเจตนาเรื่องที่ดินที่แนบมาพร้อมหนังสือฉบับนี้ขอให้อธิบดีนำเสนอต่อมส.เพื่อใช้เป็นเอกสารประกอบการพิจารณา ค่ะ คือเป็นเอกสาร
มันก็ต้องดูว่ามันคืนตั้งแต่เมื่อไหร่ได้ครอบครองตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแสดงหนังสือแสดงเจตนาคืนทรัพย์สินเมื่อไหร่
อืม ค่ะ เห็นว่านี่มีการไต่สวนกันนานถึง5ปีนะคะ เพราะเรื่องเกิดตั้งแต่ปี 42 47 ศาลสั่งอัยการถอนฟ้อง ตามที่ผู้ถูกกล่าวหาถอนฟ้อง คดีก็เลยยุติ มส.ก็เลย
ก็มีเรื่องฟ้องร้องกัน
คืนตำแหน่งให้ใช่ค่ะ
ก็มีเรื่องฟ้องร้องกันหมายความว่าเรื่องนี้เกิดก่อนแล้วก็ถึงมีการฟ้องร้องสู้ความกันทีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ต่อมาจะได้ยังด้วยเหตุใดก็ตามแต่อัยการก็ ถอนฟ้องไป
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าคดีนั้นจบแล้ว
ใช่
บริสุทธิ์ แล้วก็มาแสดงเจตนาคืนทรัพย์สิน
อืม
ต่อวัด
ค่ะ คือคล้ายๆว่าเรื่องมันในทางคดีความ
ดูมันก็ ยังไงชอบกลแต่เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะพูดซะเป็นกลางๆว่า
ค่ะ
พระที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นพระอาวุโสเป็นพระผู้ใหญ่ แต่ต้องพูดว่า ท่านขาด ความกล้าหาญทางจริยธรรม เพราะว่า มันติดลาภยศ ติดที่ลาภยศติดที่ตำแหน่ง พระ กรรมการมหาเถรสมาคมไม่เคยตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ด้วยดุลพินิจที่ใช้ความกล้าหาญทางจริยธรรม จึงแก้ปัญหาคณะสงฆ์ไม่ได้ องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยกฎหมาย แต่ประกอบไปด้วยบุคคล ซึ่งแม้จะมี ความรู้แตกฉานในพระธรรมวินัยแตกฉานในพระไตรปิฎก แต่เมื่อขาด ความกล้าหาญทางจริยธรรมเสียแล้วเพราะไปติดอยู่ในเรื่องยศ ติดอยู่ในเรื่องตำแหน่ง ติดอยู่ในเรื่องพิธีรีตองมากมายเป็นอุปสรรค ทำให้ไม่สามารถที่จะตัดสินเหมือนกับองค์กรประชาธิปไตยทั้งหลาย ปัญหาของสงฆ์จึงเกิดขึ้นมากมายก่ายกอง อย่างการวินิจฉัย เรื่อง อาบัติถึงขั้นปาราชิกหรือไม่ปาราชิกนี่ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ผมคิดว่า สมเด็จ พระญาณสังวร สังฆปรินายกเนี่ย ท่านเป็นพระผู้บริสุทธิ์ แล้วก็ มักจะ มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ตรงไปตรงมา นี่เป็นอุปนิสัยของท่านซึ่งใครก็มองเห็นอยู่ แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ที่ว่าเมื่อท่านชราภาพมากแล้วเนี่ย ก็จะมีคนปลอม เอาลิขิตออกมาเผยแพร่ เพราะในสำนัก เลขานุการของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ก็มีพระที่ไม่อาวุโส พระที่ไม่บริสุทธิ์ และฆราวาสที่มีผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยเข้าไป ซุ่มทำมาหากินกันอยู่มากเหมือนกัน เพราะนั้นหลายๆเรื่องจึงเกิดมีปัญหาว่าลิขิตพระสังฆราชนั้นจริงหรือปลอม ก็มี ไม่ได้มีการพิสูจน์กันให้ชัดเจนแต่ว่าเรื่องของวัดบวรก็เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารจนกระทั่ง ต้องตั้งกรรมการเข้าไปสะสาง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชชราภาพ เกินกว่าที่จะ ตัดสินปัญหาต่างๆด้วยตัวเองหรือเกินกว่าที่จะแสวงหาข้อเท็จจริง ด้วยตัวเองได้ จึงเกิดเหตุขึ้นเพราะนั้นเรื่องลิขิตสังฆราชนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ คณะมหาเถรสมาคมควรจะได้ใส่ใจว่า มันมีข้อมูลมาจาก มีการปลอมลิขิตพระสังฆราชหรือเปล่า มาถึงเรื่องนี้ จึงได้มีลิขิตพระสังฆราชว่าธรรมชโยเป็นอาบัติปาราชิกนั่นนะ เป็นของจริงหรือของปลอมต้องคิดถึงเรื่องนี้ซะก่อน
อืม ค่ะ วันนี้รายการ
อย่ามัวไปติดในลาภในยศ
ค่ะ
ในอะไรที่มันเป็นเรื่องทั้งโลกมากนักเลย
ค่ะ
ผมว่า มหาเถรสมาคมตัดสินใจ ให้มัน พระธรรมวินัยผ่องแผ้วสักทีก็ดีเหมือนกัน
อืมค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดิฉันกุณธิดาชวนกลุ่มพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ